ชมพู่เป็นไม้ผลที่ปลูกกันมากในแถบจังหวัดราชบุรีและนครปฐมนะคะ แต่นี่เป็นชมพู่ทองสามสีที่ตำบลท่าตะคร้ออำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มีคุณโอภาสเกษตรสวนเพชรเป็นเจ้าของ พื้นที่สวน 5 ไร่ปลูกชมพู่ไว้มากถึง 550 ต้น สามารถทำให้มีผลผลิตออกนอกฤดู ซึ่งแน่นอนค่ะว่าขายได้ในราคาที่ดีกว่า ชมพู่ทองสามสีมีลักษณะคล้ายชมพู่ทับทิมจันทร์ ซึ่งคุณโอภาสอธิบายค่ะว่า ชมพู่พันธุ์นี้ต้นพันธุ์ดั้งเดิมมาจากต่างประเทศ และนำมาต่อเข้ากับชมพู่เพชรสามพราน จึงได้ลักษณะฐานใหญ่ทรงระฆังคว่ำ
แรกเริ่มทำเดิมทีผมเป็นคนดำเนินสะดวกนะ แล้วก็ปลูกผัก ปลูกแตงปลูกพริกปลูก แทบทุกอย่าง แล้วก็ เห็นว่าชมพู่เนี่ย มัน ให้ผล ถ้าเราทำดีๆมันให้ผลได้ตลอดทั้งปี ก็เริ่มปลูกตั้งแต่พ.ศ. 16 เรื่อยมาจนปัจจุบันเนี้ยก็ 40 ปีแล้ว เห็นว่า 1 เนื้อแน่น 2 รสชาติดีแล้วก็ลูกใหญ่ แล้วก็ส่งออกได้ด้วย จริงๆชมพู่เพชรบุรียังส่งออกไม่ได้ เพราะว่าเนื้อนิ่มพอค้างคืนมันจะเหี่ยวง่าย แต่พันธุ์นี้จะไม่เหี่ยว
ที่สวนแห่งนี้ปลูกชมพู่ด้วยระยะชิด ระยะห่างระหว่างแถว 3 เมตร และระหว่างต้น 4 เมตร เมื่อชมพู่มีอายุ 1 ปีและเก็บเกี่ยวไปแล้วก็ตัดทิ้งต้นเว้นต้น คุณโอภาสให้เหตุผลว่าเนื่องจากการปลูกระยะชิดในปีแรกทำให้สามารถเก็บผลผลิตได้มากขึ้น เนื่องจากว่ามั่นใจว่าสามารถบำรุงดูแลและใช้เทคนิคการทำให้ชมพู่ออกในปีแรกได้ ในขณะที่ชมพู่สวนทั่วไปอาจต้องใช้เวลาถึง
ใช่นี่มันยังอ่อนอยู่
2 ปี นอกจากนี้คุณโอภาสยังบอกมาอีกค่ะว่าการทำสวนผลไม้ ถ้าจะให้ดีคือต้องทำให้ออกนอกฤดู เนื่องจากจะได้ราคาดีกว่าและไม่มีปัญหาด้านการตลาด ใครที่สนใจเรื่องราวเทคนิคการปลูกชมพู่ให้ได้ผลผลิต 500 กิโลกรัมต่อต้นต่อปี รวมทั้งราคาผลผลิตและการจำหน่าย ติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ สันติพงษ์สมาธิถ่ายภาพ สวรักษ์สวัสดิ์กว้านข่าวมติชนทีวีรายงาน